ค่ะบรรยากาศภาพรวมของโคราชเป็นไงบ้างคะพี่ตอนนี้
ก็หลังจากที่มีการเลือกตั้งท้องถิ่นระดับจังหวัดไปแล้วนะฮะนายกอบจก็ทุกคนก็ทราบแล้วก็สจทุกคนที่เป็นตัวแทนของประชาชนก็เป็นกำลังใจกันแล้วกันนะฮะเพราะว่าการที่ประชาชนได้เลือกคนที่เป็นตัวแทนของเขาเพื่อให้เข้าไปทำหน้าที่ทุกคนก็มีความสำคัญแต่สิ่งหนึ่งก็คืออยากจะให้ทุกคนได้ตระหนักคิดแล้วก็ร่วมมือกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาวะเศรษฐกิจในเรื่องของงบประมาณที่เรามีน้อยจะต้องเอามาเจียดจ่ายกับเรื่องของโควิดถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้สภาจังหวัดซึ่งนายกเพิ่งรับตำแหน่งนะฮะแล้วก็ทราบข่าวว่ามีการแถลงนโยบายเนี่ยลองดูหาช่องทางดูว่าอะไรที่จะช่วยได้กับสถานการณ์โควิด
ค่ะ ค่ะ
และอะไรบ้างที่มันเป็นปัญหาเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน
ค่ะ
นอกเหนือจากรัฐบาลจะได้มาเติมเต็มเพราะผมเองเนี่ยได้มีโอกาสอภิปรายในสภาก็คือการที่อยากจะให้ท้องถิ่นเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งทั้งประเทศไทยมีเงินงบประมาณประมาณ 5-6 แสนล้านที่สะสมไว้ไม่ได้ใช้อะไรเลยเนี่ยอยากจะให้ทางมหาดไทยทางกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเนี่ยได้มอบเงินก้อนนี้ให้กับท้องถิ่นเพื่อไปจ้างแรงงานในพื้นที่เพื่อให้พี่น้องประชาชนมีรายได้เติมเต็มให้กับส่วนหนึ่งให้กับพี่น้องประชาชนนอกเหนือจากโครงการที่รัฐบาลจัดสรร
แสดงว่าพี่โตเป็นสสเป็นตัวแทนของราชที่ไปพูดในสภาว่าอะไรที่จะมาช่วยบ้านเกิดเราได้บ้าง
ครับ ผมได้นำเสนอไปนะครับเกี่ยวกับเรื่องเงินสะสมของท้องถิ่น
ค่ะ
ซึ่งในจังหวัดโคราชเรามีประมาณ 17,000 กว่าล้าน
อืม
บอกเงินส่วนนี้มันไม่ได้ใช้อะไรเลยกันเอาไว้เฉยๆแล้วทุกปีก็ไม่ได้ใช้ทำไมไม่ขอมาสัก 10% ก็ 1,700 ล้าน
อืม
เอามาจ้างแรงงานในพื้นที่จ่ายหัวละ300คนหนึ่งสัก10 วัน 15 วัน เรามีโครงการเราชนะนะครับเดือนละ 3,500 ไอ้นี่อาจจะได้อีกสัก 4,000 เนี่ยก็จะเติมเต็ม
อืม
7-8,000 บาทชาวบ้านก็อยู่ในพื้นที่ไม่ได้ไปไหน
อืม
มาช่วยกันขุดลอกคูคลองมาช่วยกันทำความสะอาดมาช่วยกันทำสาธารณประโยชน์และเขาก็ยังได้เงินที่จะตอบแทนเขาซึ่งตรงนี้ทราบข่าวจากทางรัฐบาลครม.แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินก็เห็นด้วย
อืม
แล้วก็คงจะมีโอกาสเร็วๆนี้นะครับที่จะเอาเงินของสะสมของท้องถิ่นเนี่ยมาช่วยเหลืออีกส่วนหนึ่งครับผม
ค่ะ